เวลายืดออกหรือหดลงได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหน ถ้าคุณปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงมาก เวลาจะผ่านไปเร็วกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตอนที่คุณอยู่ในหุบเขา นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงและผลกระทบมันที่มีต่อเวลา เราแทบไม่สังเกตถึงเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันเลย แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานอวกาศที่กำลังเตรียมส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ ความแตกต่างแค่เล็กน้อยของเวลาเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมาก เราจะมาตอบคำถามที่ว่าทำไมกันในภายหลัง ขณะนี้มีการแข่งขันทางอวกาศรูปแบบใหม่เกิดขึ้น หลายประเทศต้องการตั้งฐานทัพระยะยาวบนดวงจันทร์ เมื่อมนุษย์ไปอยู่ที่นั่น สิ่งต่างๆ เช่น การจับเวลาที่เชื่อถือได้จึงกลายเป็นสิ่งสำคัญ ประเด็นคือดวงจันทร์ไม่ได้ทำงานตามเวลาของโลก วันบนดวงจันทร์จะเร็วกว่าวันบนโลกเล็กน้อย โดยความแตกต่างอยู่ที่ประมาณ 56 ไมโครวินาที และดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความแตกต่างแค่เล็กน้อยก็เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ เพราะงั้นเพื่อให้ภารกิจสำรวจดวงจันทร์ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและป้องกันไม่ให้ทุกอย่างคลาดเคลื่อนจากกัน นาซาและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกจึงต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากจะรับมือ นั่นคือการสร้างมาตรเวลาดวงจันทร์ใหม่ทั้งหมด นาซาคาดว่าจะเริ่มใช้ระบบนี้ภายในปี 2026 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่พวกเขาหวังว่าจะส่งนักบินอวกาศกลับไปยังดวงจันทร์เป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปี แต่มาตรเวลาใหม่นี้ไม่ใช่แค่เขตเวลาบนดวงจันทร์เท่านั้น แต่เป็นระบบทั้งหมดที่จะปรับให้เข้ากับเวลาที่เร็วขึ้นของดวงจันทร์และทำให้ทุกอย่างประสานกับระบบเวลาของโลก ต้องทำแบบนี้เท่านั้นเพื่อที่ภารกิจจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น บนโลกนี้การบอกเวลาของเรามีความซับซ้อนอย่างน่าประหลาดใจอยู่แล้ว อาจดูเหมือนว่าเวลาควรเป็นแนวคิดที่ตรงไปตรงมา แต่ที่จริงแล้วการบอกเวลาให้ถูกต้องนั้นเป็นศาสตร์ที่แม่นยำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพิจารณาว่าการบอกเวลาส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรามากแค่ไหน นักวิทยาศาสตร์จึงใช้สิ่งที่เรียกว่าเวลาสากลเชิงพิกัด หรือที่เรียกว่า UTC เพื่อปรับเวลาให้ตรงเวลาทั่วโลกโดยมาตรฐานเวลาสากลนี้ใช้หลักนาฬิกาอะตอมที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะติดตั้งนาฬิกาอะตอมในสถานที่ต่างๆทั่วโลก นาฬิกาอะตอมเจ๋งมาก เพราะวัดเวลาโดยอาศัยการสั่นสะเทือนของอะตอมอย่างสม่ำเสมอ จึงมีเสถียรภาพและแม่นยำสูง ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์มั่นใจได้ว่า UTC จะตรงกันสำหรับทุกคนทุกที่ นาฬิกาอะตอมเหล่านี้ยังคงคำนึงถึงว่าเวลาจะเคลื่อนตัวช้าลงเล็กน้อยเมื่อคุณอยู่ใกล้ศูนย์กลางของโลกของเรา เพราะงั้นนาฬิกาอะตอมที่วางใกล้พื้นผิวโลกจึงเดินช้าลงเล็กน้อยเนื่องจากแรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วงที่แรงกว่า ผลกระทบนี้ซึ่งอธิบายได้ด้วยทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์เกิดขึ้นเพราะแรงโน้มถ่วงส่งผลต่อเวลา นักวิทยาศาสตร์ใช้นาฬิกาอะตอมกระจายไปตามระดับความสูงที่แตกต่างกันเพื่อหาค่าเฉลี่ยความแตกต่างของเวลาเล็กน้อยที่เกิดจากแรงโน้มถ่วง นอกจากนี้เพื่อการบอกเวลาที่แม่นยำ นักวิทยาศาสตร์ยังเพิ่มการปรับอธิกวินาทีเข้าไปเป็นครั้งคราว เนื่องจากคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเล็กๆน้อยๆของความเร็วในการหมุนของโลก แม้จะฟังดูค่อนข้างซับซ้อน แต่กระบวนการในการให้ทุกคนอยู่ในเวลาเดียวกันนี้ ช่วยให้โลกสมัยใหม่ดำเนินต่อไปได้ ในเมื่อการจับเวลาที่แม่นยำถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการค้าขายทั่วโลก ระบบนำทาง GPS และแม้แต่การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต แต่เวลาบนดวงจันทร์ทำงานแตกต่างกัน ดาวบริวารของเรามีสนามแรงโน้มถ่วงที่อ่อนกว่าโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นาฬิกาบนดวงจันทร์เดินเร็วกว่าเล็กน้อย ความแตกต่างนี้หมายความว่านาฬิกาบนดวงจันทร์มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวช้ากว่านาฬิกาบนโลกถ้าไม่มีการปรับเวลา ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่เมื่อนักบินอวกาศต้องติดต่ออย่างใกล้ชิดกับโลกหรือเดินบนพื้นผิวดวงจันทร์ วิธีแก้ปัญหาของนาซาคือสิ่งที่เรียกว่ามาตราเวลาของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์จะไม่ปรับนาฬิกาบนดวงจันทร์ให้ตรงกับเวลาของโลก แต่พวกเขาต้องการสร้างระบบเฉพาะที่วัดเวลาบนดวงจันทร์ได้อย่างแม่นยำ แต่ยังแปลงกลับมาเป็นเวลาของโลกได้ง่ายอีกด้วย ลองนึกภาพว่านี่เป็นการขอบข่ายเวลาใหม่ทั้งหมดสำหรับดวงจันทร์โดยเฉพาะสิ เพื่อให้ระบบเวลาตามดวงจันทร์ทำงานได้ นาซาได้ร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานจากนานาชาติ เช่น หน่วยงานอวกาศยุโรป โดยร่วมกันสร้างสิ่งที่เรียกว่า LunaNet เครือข่ายดวงจันทร์นี้จะคล้ายกับอินเทอร์เน็ตบนดวงจันทร์ โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบว่านาฬิกาบนดวงจันทร์ทั้งหมดทำงานร่วมกันและปรับเวลาให้ตรงกับเวลาบนโลกได้ เช่นเดียวกับนาฬิกาอะตอมทั่วโลกที่ปรับตามเวลา UTC บนโลก นาฬิกาบนดวงจันทร์จะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย LunaNet ที่ใหญ่กว่านี้ นักวิทยาศาสตร์มีประสบการณ์มากพอสมควรในการจัดการเวลาในอวกาศ ดาวเทียมระบบกำหนดตำแหน่งทั่วโลกซึ่งโคจรรอบโลกด้วยความสูงประมาณ 20,200 กิโลเมตร มีนาฬิกาอะตอมติดตั้งอยู่ นาฬิกาเหล่านี้เดินเร็วกว่านาฬิกาบนพื้นผิวโลก เนื่องจากอยู่ห่างจากแรงดึงดูดของโลกค่อนข้างมาก แต่ระบบนำทาง GPS จะแม่นยำได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นวิธีทำให้นาฬิกาเหล่านี้เดินช้าลงเพื่อให้ตรงกับเวลาของโลก ประสบการณ์กับนาฬิกา GPS นี้เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ต้องทำบนดวงจันทร์ ในบางแง่มันอาจง่ายกว่าการจัดการ GPS ด้วยซ้ำ นักวิทยาศาสตร์ทำงานกับนาฬิกาบนดวงจันทร์ได้ตามธรรมชาติ แทนที่จะต้องปรับให้ตรงกับโลกอย่างสมบูรณ์แบบ นักวิทยาศาสตร์หวังว่าจะหลีกเลี่ยงความยุ่งยากบางอย่างในการจัดการดาวเทียม GPS ได้ด้วยการตั้งเวลาบนดวงจันทร์ที่แม่นยำตั้งแต่เริ่มต้น และตอนนี้มาถึงส่วนที่น่าสนใจแล้ว เพื่อให้การบอกเวลาบนดวงจันทร์เป็นจริง นาซาและพันธมิตรต้องการติดตั้งนาฬิกาทั้งบนพื้นผิวดวงจันทร์และบนดาวเทียมที่โคจรรอบดวงจันทร์ นาฬิกาบางรุ่นจะเป็นนาฬิกาอะตอมที่ใช้งานได้ยาวนาน และบางรุ่นจะเป็นออสซิลเลเตอร์แบบคริสตัล ซึ่งให้ความเสถียรในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อนำมารวมกัน นาฬิกาเหล่านี้จะสร้างเครือข่ายที่นักวิทยาศาสตร์พึ่งพาได้ ในขณะเดียวกันนาฬิกาอะตอมสำหรับใช้งานในอวกาศก็ไม่ได้มีราคาถูก โดยแต่ละเรือนอาจมีราคาสูงถึงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ โชคดีที่ออสซิลเลเตอร์แบบคริสตัลมีราคาไม่แพง แต่จะไม่แม่นยำเมื่อทำงานเป็นเวลานาน เมื่อตั้งนาฬิกาเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นาฬิกาเหล่านี้จะทำงานร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของ LunaNet ซึ่งจะเป็นขอบข่ายงานของ NASA สำหรับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวลาและเครือข่ายข้อมูลบนดวงจันทร์ LunaNet จะทำหน้าที่เหมือนอินเทอร์เน็ตสำหรับปฏิบัติการบนดวงจันทร์ หน่วยงานอวกาศต่างๆจะเข้ามาช่วยเหลือ เช่นเดียวกับวิธีที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทำงานให้เราบนโลก แต่ยังมีความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ ประการแรก วันบนดวงจันทร์กินเวลานานกว่าวันบนโลกของเรามาก เนื่องจากดวงจันทร์ใช้เวลาประมาณ 28 วันบนโลกในการหมุนรอบตัวเอง1รอบ นอกจากนี้เส้นศูนย์สูตรของดวงจันทร์ยังมีแสงแดดอยู่ประมาณ 14 วัน ตามด้วยความมืดอีก 14 วัน ซึ่งต่างจากวัฏจักรกลางวันกลางคืนปกติของโลกและที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่นาซาจะตั้งภารกิจสำรวจดวงจันทร์ในอนาคต มีพื้นที่บางส่วนที่ยังคงได้รับแสงหรือเงาตลอดเวลา ซึ่งอาจทำให้นักบินอวกาศติดตามเวลาได้ยากขึ้น นาซาและพันธมิตรหวังว่าจะดึงประเทศต่างๆเข้าร่วมในโครงการนี้ได้มากผ่านองค์กรระหว่างประเทศ เช่น สหพันธ์ดาราศาสตร์สากล แนวคิดคือการให้ประเทศต่างๆมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เข้าร่วมกับมาตราเวลาของดวงจันทร์ เพื่อให้ทุกคนที่สำรวจดวงจันทร์มีความเข้าใจตรงกัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ การกำหนดเวลาบนดวงจันทร์อาจช่วยภารกิจอวกาศอื่นๆในอนาคตได้ เช่น การเดินทางไปยังดาวอังคาร ประสบการณ์และความรู้ที่เราจะได้รับจากการกำหนดเวลาบนดวงจันทร์นั้น มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นแนวทางในการจัดการเวลาบนดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป นั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญกับโครงการบนดวงจันทร์นี้มาก สำหรับนักบินอวกาศที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์ ระบบเวลาที่สม่ำเสมอและเชื่อถือได้จะมีความจำเป็น ไม่เพียงแต่สำหรับการนำทางเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทุกอย่างตั้งแต่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปจนถึงกิจกรรมประจำวันอีกด้วย โครงการเวลาบนดวงจันทร์ของนาซาถือเป็นนวัตกรรมใหม่อย่างแท้จริง นับเป็นก้าวแรกในการจัดการเวลาในขณะที่มนุษย์ขยายพื้นที่ในอวกาศออกไป และถ้าทำได้ถูกต้อง นักบินอวกาศในอนาคตจะไม่เพียงมีเวลาบนโลกเท่านั้นที่จะนำทางพวกเขาได้ แต่ยังจะมีเวลาบนดวงจันทร์ และสักวันหนึ่งอาจมีเวลาบนดาวอังคารด้วย การจับเวลาอย่างแม่นยำมีความสำคัญทั้งเพื่อความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการผ่านไปของเวลาบนดวงจันทร์ และเพื่อการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่จำเป็นในการปฏิบัติภารกิจ นักวิทยาศาสตร์ยังกระตือรือร้นที่จะสร้างมาตรเวลาขึ้นมาใหม่ เนื่องจากพวกเขานำทุกสิ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับการจับเวลาบนโลกไปใช้กับระบบใหม่บนดวงจันทร์ได้ เอาล่ะ เวลาหมดแล้ว ลาก่อน